เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ในนามตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การพัฒนาผลิตภัณฑ์สบู่จากสารสกัดผสมจอกและว่านหางจระเข้เพื่อยับยั้งแบคทีเรีย staphylococcus aureus โดยมีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นางสาวธนชาปัคมา สอง นางสาวบุษกรสุนารักษ์ และดิฉันนางสาว thanyaphorn ฤทธิธรรมค่ะ ครูที่ปรึกษานางสาวศรีอุดรล้านสาวงศ์ ในปัจจุบันมีเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคมากมายทั้งในดินน้ำและอากาศ เชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ก่อโรคที่มักพบปนเปื้อนในห้องน้ำและตามสถานที่ต่างๆ ได้แก่ staphylococcus aureus เป็นเชื้อก่อโรคที่สำคัญ เป็นสาเหตุของการติดเชื้อที่ผิวหนัง แผล และเนื้อเยื่อ และโรคอาหารเป็นพิษ นอกจากนี้ยังเป็นเชื้อฉวยโอกาสในผู้ป่วยที่มีร่างกายที่อ่อนแอ ทำให้เกิดโรคปอดบวม ที่ทำให้มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึงร้อยละห้าสิบ กลุ่มผู้ทำการทดลองจึงได้ศึกษาและทำการทดสอบสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้เพื่อหาประสิทธิภาพยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคทางผิวหนัง เพื่อเป็นข้อมูลและประโยชน์ต่อการนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สบู่เหลวขึ้น และหากผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นมานั้นมาจากวัตถุดิบในท้องถิ่น สามารถใช้รักษาโรคผิวหนังได้ จะทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์เป็นอย่างมาก คือได้รับผลิตภัณฑ์ที่ต้านแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพสูงและราคาถูก และสามารถนำไปพัฒนาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตในปริมาณมาก เพื่อทดแทนสารสำเร็จรูปที่ต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ โดยประเทศไทยไม่ต้องเสียดุลทางเศรษฐกิจ และเป็นหนทางสู่การพึ่งตนเองในอนาคต อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่ทรัพยากรในประเทศ และก่อให้เกิดการสร้างงานให้กับเกษตรกรไทยอีกด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ในการยับยั้ง staphylococcus aureus ที่ก่อให้เกิดโรคที่ผิวหนัง สอง เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สบู่โดยสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์สบู่โดยผสมสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ค่ะ
วิธีการทดลอง หนึ่ง การเก็บและเตรียมพืชสมุนไพร ใช้จอกและว่านหางจระเข้ชนิดละ หนึ่งพัน กรัม นำจอกมาตัดส่วนของรากออกใช้เฉพาะส่วนใบ ส่วนว่านหางจระเข้นำเฉพาะส่วนวุ้นมาล้างทำความสะอาด แล้วนำไปผึ่งแห้งในที่ร่ม หลังจากนั้นนำไปบดให้ละเอียด และอบด้วยตู้ความร้อนที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนเก็บในภาชนะที่ปิดสนิท สอง การสกัด นำจอกและว่านหางจระเข้ที่ปั่นละเอียด ชั่งให้ได้ สองร้อย กรัม สกัดด้วยวิธีแช่ยุ่ย โดยใช้เอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าร้อย มิลลิลิตร เป็นตัวทำละลาย แช่ทิ้งไว้ เจ็ด วัน เมื่อได้สารสกัดทั้งสองชนิดแล้ว นำไประเหยแห้งด้วยเครื่อง Rotary Evaporator สาม การทำสบู่ผสม ผสมสารสกัดที่ได้ทั้งสองชนิดเข้าด้วยกัน เติมน้ำส่วนที่หนึ่ง พร้อมกับกลีเซอรีน และเติมน้ำส่วนที่เหลือ ปรับปริมาตรด้วยน้ำ เทสารสกัดที่ได้ลงแม่พิมพ์ พักสบู่ทิ้งไว้เป็นเวลา สองถึงสาม วัน เมื่อสบู่แข็งตัว แกะออกจากแม่พิมพ์และสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ การทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ที่ยับยั้ง staphylococcus aureus ด้วยวิธี Disc Diffusion Test ในห้องปฏิบัติการ เตรียมสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ให้ได้อัตราส่วนเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อห้า สามต่อหนึ่ง และ ห้าต่อหนึ่ง ตามลำดับ จากนั้นวางดิสที่เตรียมไว้ลงบนจานเลี้ยงเชื้อให้ครบ สี่ จุด ตามด้วยการปีเปตสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ที่หาอัตราส่วนไว้มา ห้าสิบ ไมโครลิตร ใส่ให้ครบ ห้า จุด ส่วนอีก หนึ่ง จุดจะใส่น้ำกลั่น แทนสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ หลังจากนั้นนำไปบ่มเพาะเชื้อที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอ่านผล โดยวัดขนาดที่ถูกยับยั้งเป็นมิลลิเมตร จากการทดสอบการยับยั้งการเจริญของเชื้อ staphylococcus aureus ของสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ในห้องปฏิบัติการ พบว่าอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง วัดได้ สิบสองจุดหกหก มิลลิเมตร อัตราส่วน หนึ่งต่อสาม วัดได้ ยี่สิบสองจุดแปดแปด มิลลิเมตร อัตราส่วน หนึ่งต่อห้า วัดได้ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ มิลลิเมตร อัตราส่วน สามต่อหนึ่ง วัดได้ สิบแปดจุดแปดแปด มิลลิเมตร และอัตราส่วน ห้าต่อหนึ่ง วัดได้ สิบจุดแปดแปด มิลลิเมตร จากการทดลองพบว่าอัตราส่วนของสารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ที่ยับยั้งเชื้อ staphylococcus aureus ได้มากที่สุด คืออัตราส่วนที่ หนึ่งต่อห้า รองลงมาคือ หนึ่งต่อสาม และ สามต่อหนึ่ง โดยวัดขนาดยับยั้งได้ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสองจุดแปดแปด และ สิบแปดจุดแปดแปด มิลลิเมตร ตามลำดับ
การทดลองใช้งานนะคะ ผลิตภัณฑ์สบู่สารสกัดผสมระหว่างจอกและว่านหางจระเข้ ผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างผู้ทดลองใช้สบู่ โดยกราฟแสดงจำนวนและร้อยละของผู้ประเมินความพึงพอใจตามจำนวนเพศ สถานะของผู้ประเมินความพึงพอใจจำนวน ห้าสิบเก้า คน จำแนกเป็นเพศชายจำนวน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดสามสี่ เพศหญิงจำนวน สี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหกเจ็ด ค่ะ การสัมภาษณ์ผลของผลิตภัณฑ์
อันนี้กำลังล้างมือด้วยสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้รู้สึกว่าสะอาดดีค่ะ มันนุ่มดีค่ะ
กลิ่นกลิ่นมันเป็นยังไงบ้างกลิ่นสมุนไพรอ่อน
กลิ่นสมุนไพรอ่อนๆค่ะ
ๆผิวชุ่มชื่นขึ้น
ค่ะรู้สึกว่าสะอาดค่ะ ชุ่มชื่นดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ได้ได้ถูแล้วมันนุ่ม สบาย
รู้สึกระคายเคืองผิวไหมคะ
ไม่ระคายเคืองผิวเลยค่ะ
หอมสมุนไพรไหมคะ
หอมสมุนไพรหอมมากๆเลยค่ะ
ค่ะคุณยายรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อใช้สบู่ของเราแล้ว
ผิวจะนุ่มนวลดี มือก็สะอาด ผิวดีผิวนุ่มค่ะ
อยากจะสอบถามคุณลุงว่าขณะที่คุณลุงล้างมือคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะ
เรารู้สึกว่ามีหอมกลิ่นสมุนไพรแล้วก็สดชื่นด้วย
แล้วก็คุณลุงรู้สึกนุ่มมือไหมคะ
นุ่ม
อันเห็นฟองบ่
ใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
หอม หอม
กราฟแสดงความพึงพอใจ ผลิตภัณฑ์มีรูปลักษณ์สวยงาม คิดเป็นร้อยละ สามจุดเก้าหก ผลิตภัณฑ์มีกลิ่นหอม คิดเป็นร้อยละ สี่จุดหนึ่งเจ็ด ผลิตภัณฑ์มีสีสันสวยงาม คิดเป็นร้อยละ สี่จุดศูนย์สอง ผลิตภัณฑ์มีขนาดที่เหมาะสม คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสองสอง ทำให้ผิวเนียนนุ่มและชุ่มชื้น คิดเป็นร้อยละ สี่จุดศูนย์สอง รู้สึกผิวสะอาด คิดเป็นร้อยละ สี่จุดหนึ่งห้า กลิ่นหอมติดทนนาน คิดเป็นร้อยละ สามจุดเก้าหนึ่ง ปริมาณการเกิดฟองที่เหมาะสม คิดเป็นร้อยละ สี่จุดศูนย์เก้า ภาพรวมเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ สามจุดเก้าแปด ค่ะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรมีการทดลองปรับปรุงคุณสมบัติของสบู่เหลวสมุนไพรให้มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ทับเทียม หรือดีกว่าสบู่ตามท้องตลาด สอง ควรพัฒนาสบู่เหลวสมุนไพรให้เป็นผลิตภัณฑ์สบู่ที่สะดวกปลอดภัย และราคาถูกค่ะ สาม ควรทดสอบความพึงพอใจของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ สี่ ควรพัฒนาสูตรต้นตำรับเพื่อสามารถผลิตในขั้นอุตสาหกรรมได้ค่ะ
สำหรับการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การพัฒนาผลิตภัณฑ์สบู่จากสารสกัดผสมจอกและว่านหางจระเข้เพื่อยับยั้ง staphylococcus aureus ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ